ลองไปเอาไปล้างน้ำดูแล้วมาหยดน้ำเกลือ
อืม
แล้วไปส่องภายใต้กล้องดูพบว่า
อืม
EHP ระยะสปอร์ยังอยู่เต็มเลยครับ
อืมหืมทนทานถึง 2 เดือน
ทนใช่
เนื้อเยื่อเน่าไม่เป็นไร
ครับ เดี๋ยวใน EP หน้าผมจะสอนวิธีการตรวจกุ้งเองครับ
อ๋อมีกักครับมีกักดูกันติดตามใน EP หน้านะครับ
ใช่
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราทีมงาน ASP Aqua นะครับในรายการ2หมอจ้อทุกเรื่องผมหมอมอสครับ
ผมป้อนครับ
ครับจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราได้คุยกันเรื่องของเชื้อ EHP นะครับว่า EHP คือเชื้ออะไรนะครับจะแสดงอาการอย่างไงถ้ากุ้งเนี่ยติดเชื้อ EHP เราจะดูเบื้องต้นคร่าวๆจากภายนอกได้อย่างไงลักษณะตับเป็นยังไงนะครับแล้วก็เราคุยเรื่องของวิธีการตรวจแล้วนะครับว่าตรวจได้ PCR นะครับอีกเทคนิคนึงก็คือเรื่องของการตรวจใต้กล้องนะครับสามารถทำได้เองง่ายๆที่ฟาร์มนะครับซึ่งเราได้ทิ้งท้ายกันตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วว่าวันนี้นะครับในคลิป EP นี้เราจะมานำเสนอขั้นตอนการตรวจเชื้อ EHP ใต้กล้องจุลทรรศน์ให้ดูนะครับว่าทุกท่านสามารถทำได้ที่ฟาร์มสามารถทำได้ง่ายๆนะครับก็วันนี้ปอนนะครับจะสาธิตให้ดูแล้วก็เจาะลึกเลยว่าการตรวจเชื้อ EHP ใต้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยทำกันด้วยรูปแบบไหนขั้นตอนแบบไหนบ้างใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับก็เราไปดูกันเลยนะครับ
ครับแล้วเราก็มาดูวิธีการวินิจฉัยเชื้อ EHP ภายใต้กล้องจุลทรรศน์กันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยครับ เมื่อเราได้กุ้งมาแล้วนะครับ เราก็ทำการดูสุขภาพภายนอกเนาะว่ามีเปลือกบาง ตัวหลวม หรือว่าลักษณะกล้ามเนื้อขาวขุ่นหรือไม่ เราก็ทำการดูและบันทึกลงแบบฟอร์มตรวจสุขภาพกุ้งของทาง ASP Aqua นะครับ ที่มีบันทึกทั้งน้ำหนัก ความยาว อายุกุ้ง รวมทั้งคุณภาพน้ำด้วยเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการวินิจฉัยโรคครับ เมื่อเราบันทึกไปแล้ว เราก็ทำการตัดตัวอย่างเพื่อนำไปใส่ในสไลด์ และไปส่องภายใต้กล้องดูนะครับ ตับกุ้งที่ได้ก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วเราก็เอาเยื่อหุ้มตับของกุ้งออก ของตับกุ้งออกนะครับ แล้วก็เอาเนื้อตับ มาวางบนสไลด์ แล้วก็เก็บส่วนที่เหลือใส่ถุงซิปไว้เพื่อนำไปเพาะเชื้อเพื่อดูเชื้อแบคทีเรียด้วยครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการปิด cover slide หยดด้วยน้ำเกลือ ลักษณะของตับกุ้งที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เราก็นำมาดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์ครับ ครับ เมื่อเราได้ตัวอย่างตับกุ้งมาแล้วนะครับ เราก็นำตับกุ้งมาวางไว้บน กล้องจุลทรรศน์ แล้วก็มีไดโนไอตัวนี้ช่วยเพิ่มกำลังขยายมากถึง 7,250 เท่า ภาพที่ปรากฏก็จะปรากฏดังนี้ครับ และภาพแรกนี้ครับเราก็จะเห็นถึงตับกุ้ง ตับกุ้งตัวนี้จะมีลักษณะเป็นคอดในนะครับ มีการฝ่อใน นั่นสันนิษฐานได้ว่าอาจจะติดเชื้อ EHP ได้ครับ ส่วนตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีจุดเล็กๆอยู่ในเซลล์ย่อยอาหารของกุ้ง นั่นก็คือระยะพลาสโมเดียมของ เจ้าเชื้อ EHP นั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองเลื่อนๆดูนะครับ นี่เลยครับ อันนี้ คือระยะสปอร์ของเจ้าเชื้อ EHP นั่นเองครับ ก็จะมีลักษณะการเคลื่อนที่ที่แบบค่อยๆเคลื่อนช้าๆ แต่ตัวนี้ลักษณะมีปริมาณเยอะมากเลยครับ ข้อควรระวังในการตรวจเชื้อ EHP ก็คือ เชื้อ EHP อาจจะมีหน้าตาคล้ายๆกับเชื้อแบคทีเรียได้ครับ แต่มีทริคในการตรวจก็คือการเคลื่อนที่ของมันจะต่างกัน และมีขนาดที่ต่างกันนั่นเองครับ การตรวจเชื้อ EHP ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับ
เมื่อกี้นะครับปอนได้สาธิตไปแล้วสำหรับขั้นตอนนะครับการตรวจเชื้อ EHP ด้วยกล้องจุลทรรศน์ซึ่งจะเห็นว่าไม่ได้ยากเลยนะครับมีไม่กี่ขั้นตอนมีไม่กี่อุปกรณ์ก็สามารถที่จะตรวจได้แล้วนะครับสำหรับเชื้อ EHP นะครับ ถ้าท่านไหนเนี่ยต้องการที่จะสอบถามเรื่องของวิธีการตรวจต้องการปรึกษาเรื่องของการตรวจเชื้อ EHP ใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับก็สามารถสอบถามกับทางทีม ASP Aqua นะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายขายหรือพวกผม2คนก็ได้นะครับผมสำหรับรายการสองหมอจ้อทุกเรื่องนะครับก็จะนำเสนอข้อมูลดีๆเหล่านี้นะครับใน EP ถัดไปนะครับก็จะทำให้ท่านผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงกุ้งได้ง่ายนะครับเรามาติดตามกันว่าใน EP หน้าเราจะมีประเด็นร้อน topic อันไหนที่มาเล่าให้ฟังกันนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ติดตามพวกเราต่อไปในรายการสองหมอจ้อทุกเรื่องผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมรับฟังพวกผมสวัสดีครับ